สมพงษ์ อมวันครับในช่วงของห้านาทีวันนี้สำหรับเพื่อนครูสวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณพร้อมพันธ์และท่านผู้ฟังที่เคารพทุกท่านครับ
ครับผมครับ
ครับก็ใกล้เข้าไปทุกขณะแล้วนะครับนับไปก็อีกสองวันนะครับก็จะเข้าสู่งานงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนภาคตะวันออกเฉียงเหนือครั้งที่หกสิบสามนครพนมมุกดาหารเป็นเจ้าภาพนะครับซึ่งตอนนี้ก็ เริ่มต้นด้วยการแข่งขันรางวัลทรงคุณค่าโอเบกอวอร์ดนะครับก็เริ่มมาตั้งแต่เมื่อวานนี้คึกคักกันน่าดูเลยทีเดียวนะครับสำหรับระดับมัธยมนั้นก็จะใช้สถานที่แข่งขันที่โรงเรียนศรีบัวบานวิทยาคมนะครับและก็ มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับ และก็ที่วิทยาลัยเทคโนโลยีและการจัดการนะครับหรือวิทยาลัยสารพัดช่างเดิมนะก็เริ่มทำการแข่งขันวันนี้ก็เป็นวันที่สองวันสุดท้ายของการแข่งขันแล้วนะครับในส่วนของประถมศึกษานั้นก็จะใช้ที่ ห้องประชุมของ หนองบึกนะครับสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนครพนมนะครับยังไงก็ถ้าครูบาอาจารย์นะครับมีโอกาสก็ได้ไปชมนะครับว่าผลงานที่ครูได้ดำเนินการที่คัดเลือกมาแล้วในระดับจังหวัดนะครับระดับเขตแล้วก็มาสู่ระดับภาคนะครับผลงานเป็นอย่างไรเพื่อที่จะได้เตรียมความพร้อมนะครับเพราะผลงานเหล่านี้นะครับจะมีผลในเรื่องของการจัดทำผลงานเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะนะครับก็คือวสิบสามที่จะดำเนินการนะครับอ่ะยังไงก็ส่วนเรื่องของพิธีเปิดนะครับวันที่สิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนั้นเปิดแน่นอนยิ่งใหญ่อลังการนะครับณบริเวณ ลานพนมนาคาริมฝั่งโขงนครพนมเรานะครับซึ่งก็ ขณะนี้ชัดเจนแล้วนะครับเมื่อวันที่ล่าสุดนะครับก็คงจะชัดเจนก็คือประธานในพิธีนะครับก็คือพระท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการครับท่านเสริมศักดิ์พงษ์พาณิชย์นะครับก็จะเดินทางมาเป็นประธานในพิธีนะครับซึ่งในพิธีเปิดนั้นจะยิ่งใหญ่อลังการยังไงนะครับก็คงจะให้พี่น้องชาวจังหวัดนครพนมและแขกที่มาเยือนนครพนมในครั้งนี้นะครับได้ชมความยิ่งใหญ่ณบริเวณลานพนมนาคาริมฝั่งโขงกันจริงๆจังๆนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงแสงสีเสียงนะครับเรื่องของตำนานพระธาตุพนมตำนานมุกดาหารและก็วัฒนธรรมสู่อาเซียนนะครับซึ่งจะยิ่งใหญ่อลังการนอกจากนั้นนะครับก็ชมเรือไฟและกระทงสายนะครับในลำน้ำโขงซึ่งได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมและก็มหาวิทยาลัยนครพนมนะครับก่อนที่จะมีพิธีเปิดนะครับช่วงเวลา สิบห้านาฬิกาถึงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับก็จะได้มีการแสดงผลงานของลูกหลานชาวจังหวัดนครพนมนะครับเป็นต้นว่านักร้องรับเชิญ จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับชุดแรกก็คือขวัญทุ่งสุนารีแพรพันธ์ชนิดาและก็ฟ้าวริษานะครับก็จะมาร่วม ทำให้งานของเราคึกคักกันเลยทีเดียวนะครับยังไงก็วันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมเวลา สิบห้านาฬิกาก็พร้อมพบกันที่บริเวณลานพนมนาคากันแล้วกันนะครับมาส่วนข่าวส่วนกลางนะครับในเรื่องของการศึกษาแม้ว่าบ้านเมืองจะ มีความสับสนวุ่นวายกันอยู่นะครับแต่เรื่องของการศึกษาเราต้องก้าวหน้ากันต่อไปนะครับว่านั่นคือการศึกษาคือการพัฒนาชาติและก็พัฒนาเศรษฐกิจนะครับเรื่องนี้นะครับเมื่อวันที่เจ็ดธันวาคมที่ผ่านมาครับทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจาตุรนต์ฉายแสงนะครับก็ได้ลงนามในบันทึกข้อตกลงตกลงร่วมกันกับภาคสังคมภาคธุรกิจอุตสาหกรรมและการศึกษารวมแล้วก็ประมาณเก้าสิบหน่วยงานนะครับในการสนับสนุนการสร้างสื่อการสอนและก็การเรียนรู้แห่งชาตินะครับเพื่อที่จะพัฒนากระบวนการศึกษาให้สอดคล้องและก็ทันสมัยกับยุคดิจิตอลภายในภายใต้โครงการเด็กไทยไม่แพ้ใครในโลกด้วย Digital Contest นะครับและก็จะให้ทุกภาคส่วนนั้นได้ตระหนักถึงความสำคัญในเนื้อหาของสื่อดิจิตอลนะครับโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการท่านจาตุรนต์ฉายแสงก็บอกว่าการศึกษานั้นเป็นวาระแห่งชาติที่ทุกฝ่ายจะต้องให้ความสำคัญโดยส่วนหนึ่งของการศึกษานั้นเป็นกลไกในการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศแต่ที่ผ่านมานะครับการศึกษาไทยเรายังไม่ถูกพัฒนาเท่าที่ควรก็จะจำเป็นจะต้องอาศัยความร่วมมือของทุกฝ่ายนะครับที่จะให้การสนับสนุนส่งเสริมให้การศึกษาไทยก้าวสู่การพัฒนาอย่างเต็มตัวนะครับมาเรื่องของ แจ้งจากข่าวของสพมยี่สิบสองนะครับก็แจ้งถึงข้าราชการครูในสพมยี่สิบสองนะครับซึ่งได้ยื่นขอรับการประเมินเพื่อเลื่อนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษวสิบเจ็ดนะครับและก็ขอให้ไปรับผลงานทางวิชาการคืนนะครับ ในวันที่สิบเจ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับเช้าเก้านาฬิกาถึงสิบสองนาฬิกาและก็บ่ายสิบสามนาฬิกาถึงสิบหกนาฬิกานะครับก็ขอให้ไปเป็นเวลาส่วนพักกลางวันนะอย่าไปนะครับเพราะว่าเจ้าหน้าที่คงจะต้องสนับสนุนและก็เตรียมความพร้อมในเรื่องนี้โดยโดยพอสมควรนะครับเรื่องของการประเมินภายนอกนะครับจากกลุ่มที่แปดนะครับของโรงเรียนในจังหวัดนครพนมขณะนี้นะครับบริษัทหรือห้างหุ้นส่วนจำกัดเพชรเกษมอีวอลูชั่นนะครับซึ่งนำโดยท่านคำตาราชมณีและก็นางสาวสุภาพเลื่อนใสและก็นางสุปราณีเสริมเสริมใสเสริมสุขนี้นะครับรวมแล้วก็ประมาณแปดท่านจะมาเป็นกรรมการประเมินนะครับโดยเฉพาะนะครับอย่างเช่นโรงเรียนตำโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมนี้นะครับก็เป็นระดับอนุบาลจนถึงป หก ซึ่งเป็นขนาดเล็กนะครับก็จะประเมินช่วงวันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก และต่อไปก็เป็นข้ามไปปีใหม่เลยนะครับโรงเรียนนาทมวิทยาอำเภอนาทมจังหวัดนครพนมของท่านผู้ในการสุคนอ้วนแก้วก็จะประเมินช่วงวันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้วก็มีอีกหลายโรงนะครับเพราะนั้นก็ดูรายละเอียดได้ที่เว็บไซต์ของครูบ้านนอก ดอท คอม ก็แล้วกันนะครับทางท่านพนมศิลป์เจริญราชนะครับรองนายกเทศมนตรีรักษาราชการแทนนายกเทศมนตรีตำบลเท่าเทนนะครับก็คือจะมีการจัดงานประเพณีตุ้มโฮมไทยย้อประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับ โดยจะจัดในวันจันทร์ที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ตุ้มโฮมไทยย้อของชาวท่าอุเทนและก็วันนี้นะครับก็จะมีการแถลงข่าวจัดงานประเพณีตุ้มโฮมไทยย้อนะครับเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาที่บริเวณศาลาสุริยันจันทราหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลท่าอุเทนนะครับก็ขอเชิญท่านที่เคารพรักทั้งหลายร่วมเป็นเกียรติรับฟังการแถลงข่าวประเพณีการตุ้มโฮมไทยย้อนะครับ สามสิบ ธันวาคมวันนี้นะครับ สิบเอ็ด นาฬิกาก็ขอเชิญกันแล้วกันนะครับปิดท้ายรายการหน่อยกันแล้วกันนะครับข่าวมรณานุสตินะครับขณะนี้คุณยายอุ่นจิตอัครพินนะครับซึ่งเป็นคุณแม่ของท่านรองประภาสีอัครพินรองผู้อำนวยการโรงเรียนอุเทนพัฒนานะครับได้เสียชีวิตลงเมื่อวันที่ สี่ แปดสิบสี่ ปีขณะนี้ก็ศพแปดสิบสี่ ปีขณะนี้ก็ศพตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับและก็จะทำการฌาปนกิจศพในวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็เรียนแจ้งถึงท่านที่เคารพรักทั้งหลายที่รู้จักมักคุ้นนะครับได้ร่วมงานฌาปนกิจในครั้งนี้ครับท่านสวัสดีครับ
ครับมาในช่วงของวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนมครับ
ช่วงวันนี้ที่มหาวิทยาลัยนครพนม มหาวิทยาลัยดีใกล้บ้านมาตรฐานสากล
มหาวิทยาลัยนครพนมขอเชิญเฝ้ารับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนื่องในวโรกาสเสด็จพระราชดำเนินแทนพระองค์ในพิธีพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ ศาลาประชาคมยงยยุทธศาลากลางจังหวัดนครพนมในวันพุธที่ สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เวลา สิบสี่ นาฬิกานะครับ เพราะฉะนั้นนักศึกษาที่ จะต้องเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตรนั้น ตารางการฝึกซ้อมต่างๆนี้ลุงพร้อมแจ้งให้ทราบแล้วนะฮะ ถ้ายังไงยังไงครับสำหรับเฟอร์นิเจอร์ประดับบ้านหลากหลายต้อง แสงดาวเฟอร์นิเจอร์ครับเซ็นได้ครับท่านครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุปกรณ์สำหรับเด็กเล่นยังมีนะไปเลือกดูได้ครับสวยๆราคาถูกกว่าอย่างแน่นอนครับที่แสงดาวเฟอร์นิเจอร์ครับอยู่ถนนนิติโยครับศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง แปด ศูนย์ หนึ่ง เจสวยสมจิตรอบริการท่านอยู่ตรงนี้นะฮะ แต่ถ้าเป็นเรื่องของวัสดุก่อสร้างราคาถูกต้องแล้วจิตเงียบโฮมาสถานที่จำหน่ายวัสดุก่อสร้างราคาถูกสินค้ามาตรฐานในเครือซีเมนต์ไทยแวะไปที่เล้าจิตเงียบโฮมาของเราครับอยู่หน้าบขสครับเรามีหลังคาอารูซิ่งไว้คอยบริการท่านรับผลิตเองจึงขายถูกครับศูนย์ สี่ สอง ห้า หนึ่ง หก หนึ่ง แปด แปดครับถ้าเป็นเรื่องของการเติมแก๊สรถยนต์ครับท่านที่มางานศิลปหัตถกรรมนะฮะไปที่นครพนมแก๊สครับขายถูกกว่าที่ไหนๆครับสำหรับรถยนต์หรือว่าแก๊สหุงต้มเราก็มีครับใส่ถังไว้ให้เรียบร้อย